สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ในเดือนมกราคม พศ 2567 ชาวเมถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว อธิษฐานให้ดูได้นั่งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงแล้วอยู่ลัคนาเมถุนก็ดูได้นะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ถ้าพูดถึงความรักให้อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนมกรานะคะ จากมกราเป็นต้นไปมาว่าดาวพฤหัสเดินดีมาพูดเลยค่ะหนึ่งนะคะมาพูดเลยนะไพ่พระไพ่พระแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ผู้ค้ำจุน ดวงชะตานี้ปัง ดวงชะตานี้มีบุญเกื้อหนุน ใครที่คิดไม่ดีจะแพ้ภัย งั้นมันสวดมนต์มันไหว้พระนะคะไพ่ของคุณออกมา อันนี้หมอพูดเลย เห็นไหมคะจัดเม้นสิ่งดีๆ นะคะ จะบังเกิดอะไรที่มันไม่ดี มันจะพ้นแล้วค่ะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ คุณมูฟออนจากอะไรมาที่มันเหนื่อย มาดูกันนะคะ ใบแรกของคุณก่อนนะ10ถ้วย การรวมตัวกับครอบครัวที่อบอุ่น มาดู10เหรียญนะคะหมอพูดนิดนึงนะคุณเห็นเด็กไหมคะที่วิ่งเล่นในนี้นะคะความหมายเนี่ยหมอจะบอกว่าถ้าท่านใด นะที่เป็นครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว อยากมีน้องก็มีโอกาส นะคะ ได้มีน้องนะ คุณนะคะ ตรงนี้นะไพ่พระขึ้นมานะคะ คุณอยู่ใกล้ นะคะ องค์พระปฏิมานะคะ ในวัดในวาที่ใดที่คุณเลื่อมใสคุณไปขอพรนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่คุณจะได้ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ มีโอกาสมีลูกมีหลานมาวิ่งเล่นให้ครอบครัวสมบูรณ์มากขึ้น10เหรียญนะคะมีเงินมีทองมั่นคงขึ้น บางคนอยากมีบ้าน ก็ได้มี นะคะ10เหรียญนี่หมายถึงบ้านก็ได้นะคะ10ถ้วยหมายถึงบ้านก็ได้หรืออสังหาอาจจะที่ดินก็ได้นะคะ ตรงนี้นะไพ่ขึ้นมาจัตติก รอเซ็นสัญญา มีโอกาสนะคะที่ประสบความสำเร็จบางคนรอเกี่ยวกับการเงินการธนาคาร นะคะคิงเธอเหรียญนะมั่นคงเลยล่ะนะคะมั่นคงมีเงินมีทรัพย์ นะคะหยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองด้วยว่าคือความอุดมสมบูรณ์ นะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้เดินทางไกลต่างประเทศต่างชาติ หรือใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศมีโอกาสขยับขยาย นะคะสีไม้เท้ารับราชการใครสอบแข่งขันรอมีโอกาส นะคะเนี่ยจะติกเนี่ยกระสีไม้เท้านี่นะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือ ได้เงินเพิ่มเข้ามานะคะ ตรงนี้นะ ไพ่ขึ้นมาเด่นมากๆเลยนะคะพ้นวิกฤตพ้นปัญหาที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเครียดเคยวิตกกังวล ตอนนี้มันจะเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไพ่ของคุณออกมาเด่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยขยายนะทีนี้หมอพูดถึงความรักบ้าง ความรัก Justice ขึ้นมา บางคนอยู่เป็นครอบครัวนะคะ ฝั่งนี้เห็นไหม10ถ้วย10เหรียญ คุณตัดสินใจบางสิ่งเกี่ยวกับเอกสารข้อกฎหมาย หรือคือการจบด้วยเหตุผลที่คุณคิดมาทบทวนดีแล้ว ที่เป็นปัญหาคุณพร้อมที่จะ move ออกมาจากตรงนี้ เพราะว่ามันนานแล้วที่คุณเหนื่อย6ดาบนี้มันเหนื่อยมานานแล้วนะคะหมอว่าการลงเรือลำเดียวกับคนนี้คุณน่าจะพยายามในความรักแล้ว Justice เนี่ยมันหมายถึงการหย่าร้างได้ด้วยนะคะ หรือไพ่กับการโยกกับ10ถ้วยพวกนี้ถ้าท่านใดที่ อยู่ด้วยกันมานานมีโอกาสได้มั่นหมายได้แต่งงานได้ด้วย มีโอกาสมีน้องด้วยนะคะไพ่ตรงนี้นะ มาดูความรักที่ผ่านมานิดนึง นะคะ บางคนคุยกับชาววันเสาร์นะคะ ตรงนี้นะ บางคนคุยกับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรตุลลัคนาตุลพฤษภลัคนาพฤษภเนาะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ห้าไม้เท้าขึ้นมาเลยใบแรก The Lover นะคะ5ดาบ5เหรียญ2ดาบอ่ะ หมอขอหยิบยก3ใบนี้ก่อนนะ บางคนมันไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้านะ คุณเห็นไหม คุณเป็นไหมใครคอมเมนต์บอกหมอไว้ด้วยนะว่า มันตรงกับท่านใดบ้าง คุณคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ มีนะคะ ทัศนคติไม่เคยตรงกัน พูดกันแล้วไม่ได้มันเป็นปัญหาเนี่ยเรื้อรังมานานแล้วนะคะ คุณมีแต่ความเครียดนะคะ รู้สึกว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างน้อยใจ ต่างคนรู้สึกว่าความรักมันไม่เติมเต็มมันโดดเดี่ยว นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือกรณีบางคนเนี่ยนะคะ เป็นความรักที่เขาดึงใครเข้ามาเป็นรักสามเศร้า หรือเราเข้าไปจีบไปคุยกับใครที่อุ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเขามีคนมีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะคะ คนที่เขามีเจ้าของแล้วคนที่มีครอบครัว The Empress เป็นสภาวะที่คุณทนมานาน คุณทุ่มเทให้นะ เนี่ยบางท่านเป็นครอบครัว ทุ่มเทใจซื่อสัตย์วางตัวดีแต่ได้กลับมาคือความอึดอัด ความกดดัน เขาแอบทำอะไรลับหลังเรานะคะ หมอว่าคุณพยายามประคับประคองและอันนี้ราศีเมษลัคนาเมษนะคะบางคนคุยกับต่างชาติ ทำแลนธนูลัคนาธนูคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างมันหนักนานแล้ว เมื่อมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนคุยหมอพูดเลยว่าคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร คุณตัดสินใจที่จะ มูฟออกมา อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนพอละ ฉันเหนื่อยมานานสเตนทนมานาน นี่สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณเป็นคนมีความฉลาดเป็นคนสวยนะชาวเมถุนเป็นคนหล่อด้วยนะคะ เหนื่อยมานานพอละ มาดูปัจจุบันดีกว่า คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่มีประเด็นนะคะ เป็นยังไงบ้างของเมถุนนะ หมอเห็นมีคนเดิมๆนะคะ มาง้อคุณด้วยนะ นะคะ ตรงนี้ นะ หรือความรักของคุณอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคย คนรู้จักอยู่ในแวดวงสังคม หน้าตาทางสังคมที่คุณเคยวนเวียน เคยผ่านหูผ่านตากันมาตอนนั้น คุณก็ไม่โสดหรือเขาไม่โสด แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นจังหวะ เวลา หรือเป็นคนในอดีตก็ได้นะคะ ที่เราเคยจีบกัน puppy love เก่าแล้วต่างคนต่างแยกย้าย นะไปทำงานไปเรียนนะคะ แล้วก็บังเอิญมาเจอกันได้คุยกับคนเดิมๆแบบนั้นได้ด้วยนะคะ ขอดูบ้างอะเป็นยังไงนะคะ พลังงาน บางคนเงียบหายไปเลยนะคะ เด็กถือถ้วย บางท่านจะได้เจอคนอายุน้อยนะคะ บางคนเจอพ่อม่าย แม่ม่าย สามไม้เท้าเจอทางออนไลน์หรือสายงานนะคะ ไฮราแฟนนะคะ ตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นำพาได้ด้วย เป็นคนเดิมนะคะ ที่หมอพูดไปละ มีคนเดิมๆ มีคนสองคนด้วยนะ เด็กถือดาบ แปดไม้เท้านะคะ มีคนที่รู้สึกคิดถึงคนที่เขาเงียบนิ่งไปนะคะ มีคนที่คิดถึงคุณด้วยนะ อยากจะทักทายวนกลับมานะคะ คนที่พวกคุณเคยปิดกั้นกันไปแล้ว หรือคนที่ไม่ได้ใส่ใจคุณเขาทำแต่งาน หรือคนที่อยู่ไกล นะ มีโอกาสนะคะที่จะกลับมาคราวนี้นะอยากจะคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลย นะคะ8เหรียญ นะคะ มาดูกัน6เหรียญ เอาคนที่มีประเด็นนะ คนที่มีประเด็นหมอไม่รู้นะว่า มีคนที่คุยแล้วเหมือนคุยไม่รู้เรื่องที่ผ่านมา หรือคนที่เคยหายเงียบไป เพราะว่าอาจจะไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานหรือคุยกันน้อยลงที่ผ่านมานะ มีคนคนนี้แหละค่ะอยากกลับเข้า มาคุยกับคุณ นะคะ เป็นคนเดิมๆที่หมอพูดอยากวนกลับมา หรือมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ แอบสืบแอบส่อง นะคะในทางโซเชียลคุณอยู่นะคะ ในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์อะไรพวกเนี้ย นะคะหมอว่าเขาอยากจีบคุณอยากคุยกับคุณเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่หมอพูดนะคะ บางคนก็เจอคนที่อายุแตกต่างกับคุณนะคะ ตรงนี้คนคนนี้อาจจะพร้อมที่จะ support คุณด้วย นะคะ ช่วยเหลือการเงินการทองหรือดูแลความรู้สึกกันไปไพ่ตีคู่มานะคะ เนี่ยถ้าโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่มาเราเข้าใจกันอะมองอะไรก็ไปในโทนเดียวกัน นะผู้หลักผู้ใหญ่นำพาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาไปงานบุญงาน นะคะ ทำบุญนะคะงานพระป่าหรือเกี่ยวกับนะคะวัดวารามนะคะได้ด้วยนะคะ ตรงนี้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน The Empress ถ้าท่านชายจะเจอผู้หญิงที่พร้อม นะคะในด้านฐานะการเงินการงานที่ดีภายตรงนี้นะคะ หมอพูดเลยนะคะบางคนก็จะเจอคนที่เป็นคนเดิมๆที่เขาอาจจะเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดกับคุณอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก บางท่านก็จะเจอคนใกล้ตัวคิงถือไม้เท้านะคะคนนี้ take action นะ8เหรียญคนนี้จะพยายามเพื่อคุณเขาจะทำและจะคุยกับคุณในทุกวันนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่ถ้าโสดเนี่ยหมอพูดเลยว่าเด่นมีเกณฑ์ได้พบคนที่อาจจะอยากเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมที่จะ support และดูแลคุณด้วยนะคะตรงนี้นะ บางคนเป็นคนต่างชาติหรือบางคนทำงานเกี่ยวกับในองค์กรต่างชาติบางคนจะได้เจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการได้ด้วยหรือเป็นนักธุรกิจนะคะ มาดูกัน คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่มีประเด็น คิดและรู้สึกยังไงนะคะกับ ชาวราศีเมถุนบ้างนะ 2ไม้เท้า 4ไม้เท้า 1เหรียญนะคะ ควีนถือไม้เท้า จัสติก 6ถ้วย นะคะThe Empress Knight ถือดาบนะ 6ไม้เท้า 8ไม้เท้า 1ถ้วยนะคะ Magician Wheel คือโชคชะตานะคะ มีคนวันพฤหัส มีคนวันศุกร์ นะคะ มีคนวันอังคาร มีคนวันพุธนะคะ ในนี้นะมาดูกัน นะคะ หมอพูดถึงคนเดิมก่อนนะ ขึ้นมาเด่นก่อนนะคะ มีคนเดิม คนเก่าๆ หรือคนคุ้นเคยของคุณก็ได้นะ มีคนที่อยากคุยกับคุณอีก หรือคนที่ตัดกันไปด้วยอารมณ์เวียงวีน หรือคนที่นิ่งไปที่ผ่านมา อยากกลับเข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ เนี่ยมันเหมือนเขาอยากกลับมาเลือกคุณ เสียดายวันเวลาเก่าๆเนาะ ตัดคุณไม่ขาด คุณเป็น Empress ของเขาเลยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัว นะคะ บางอย่างอะหมอพูดเลยนะคะ จบหมายถึงจบแบบตัวนะคะ แต่ใจอะมันไม่จบ ยังคิดถึงสถานะที่เป็นครอบครัว หรือถ้าทำสิ่งที่ผิดพลาดกับคุณ คนเรานะคะ หมอพูดก่อนนะ ไม่ได้แปลว่าทะเลาะกันปุ๊บเขาจะคิดได้ อันไพ่เนี้ยนะคะ มันหมายถึงการห่างมาแล้วนิ่งเงียบ ดูว่ามันสิ้นสุดแล้ว คือคิดวนเวียน มันจะเริ่มตกตะกอนความคิดจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยปัญหามันเกิดที่ใดยังไง จะเริ่มรู้สึกเสียดาย รู้สึกผิด แต่ตอนนั้นมันจะสายหรือเปล่านะ เพราะว่าจะติดขึ้นมาด้วยความรักที่มันต้องมี เหตุผล มันจะมีคนที่ชั่งใจซ้ายขวานะคะ ข้อดีข้อเสียของการคบกันมันเป็นยังไง นั่นแหละค่ะประเด็น หมอว่าเขาคิดถึงคุณอะนะคะ อยากกลับมาอีกเป็นครอบเป็นครัว หรือคุณอบอุ่นดูแลเขาดี นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ อยากเดินหน้ากับคุณใหม่ หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนคุยเยอะแล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ไหวละ ไปดีกว่า หมอว่าเขาก็ลืมคุณไม่ลงอะกลับมาคราวนี้อาจจะตัดสินใจชัดเจนนะคุณเป็นเรื่องเป็นราว นะคะ ที่จะจีบนะคะ คบกันเพื่อหวังถึงอนาคตอะนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอพูดเลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่า โชคชะตานำคนนี้มาให้คนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนได้ด้วยนะคะเนี่ยออนไลน์ก็มีหรือสายงานสายเพื่อนที่คุณดิว อันนี้นะ นักราชการนะคะ นักกฎหมายก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือนักอสังหาพวกเนี้ยทหารตำรวจได้หมดงานขึ้นมาเนี่ย นะหมอว่ามีการอยากเริ่มต้นคุยกับคุณ รู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วถูกโฉลกถูกชะตา หมอว่าเขาอยากคบกับคุณ อยาก support คุณด้วยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคิดถึงหมอว่าเขาอยากคุยกับคุณแล้วคุณคุยแล้วอยากคุยอีกอะวางคุณไม่ลงเนี่ยนะคะหกไม้เท้าเนี่ยอยาก move ไปข้างหน้ากับคุณ นะคะอยากจะชัดเจนนะคะ เนี่ยอยากเปิดใจเปิดตัวว่าคบกับคุณนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ นะถ้าเจอคนที่มีเจ้าของแล้วหมอพูดเลยว่ามันไม่ใช่สำหรับเรานะคะ หมอว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ตรงนี้นะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นเช่นใดของชาวราศีเมถุนนะคะ เมถุนใบแรกของคุณก่อนนะ ควีนเหรียญ มันเหมือนว่าเราก็ไม่ได้ตามใครละ นั่งนิ่งๆบนบัลลังก์ของเรา โฟกัสในสิ่งที่เราจะทำ รักตัวเองมากขึ้น แต่มีโอกาสนะคะ หนึ่งถ้วยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นะคะ ชอบไหว้พระสวดมนต์นะช่วงนี้นะคะ ปลงมากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้นนะ คำว่าปลงปล่อยวางหมอไม่ได้บอกว่าเรา <laughs> ต้องปล่อยต้องวางขนาดหมายถึงว่า ใครที่ใช่ก็คือใช่นะถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นสถานะที่คิดแบบนี้นะคะ จะติก10เหรียญ นะคะ ไนท์ถือถ้วยหรือบางคนนะคะจบกันไปอาจจะเป็นแค่ลักษณะที่เขาคิดถึงเรื่องราวเดิมๆแต่ก็ต้องดูแลบางคนนะคะเป็นครอบครัวนะดูแลธุรกิจร่วมกันลูกร่วมกันแต่ใจลึกๆหมอว่าเขาจะเริ่มเสียดายคุณเริ่มคิดถึง นะคะ คิงถือไม้เท้าสี่ไม้เท้า อ๋อนะคะตีคู่มา โสดมีเกณฑ์ได้พบคนรู้ใจนะคะถ้าท่านใดช่วงนี้นะคะ ถ้าความรักอยู่ไกลมีโอกาสความสัมพันธ์พัฒนา มันอาจจะช้าแต่หมอแนะนำว่าให้คุยกันบ่อยๆนะเพราะเดี๋ยวมันจะห่างไปแต่ถ้าบางคนอยู่ใกล้ความสัมพันธ์มันจะถูกพัฒนาไวมันมีโอกาสได้พูดเรื่องอนาคต นะคะได้มั่นหมายด้วยนะไพ่พวกนี้ขึ้นมาหรือได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่พวกนี้ขึ้นมาถ้าคุณคบกับใครมานานพูดเรื่องอนาคตได้ด้วย นะมีโอกาสตกลงปรงใจอาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มั่นหมายอะไรพวกนี้ชาวราศีเมถุนช่วงนี้นะคะแต่ถ้าโสดมีเกณฑ์เลยนะได้เจอคนที่เข้าใจเห็นไหมคะไพ่ตีคู่มาเนี่ย นะคะเนี่ยแล้วก็ตกลงคบกันเป็นเรื่องเป็นราว ตรงนี้นะคะแล้วคนเดิมของคุณหมอพูดเลยนะอยากมาง้อคุณด้วยนะคะตรงนี้ มันขึ้นอยู่กับคุณนะเพราะ The World คือมันสิ้นสุดมัน complete เกี่ยวกับตัวเราในการคบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่คืบหน้าหรือชัดเจนคบแล้วมัน toxic คบแล้วมันไม่ชัดเจนคุณก็ไม่อยากคบอะเหนื่อย นะคะ หมอขอดูการเงินการงานนิดนึงนะคะจากนั้น การเงินการงาน บางท่านนะคะจะได้ทำงานในสิ่งที่เรารักด้วยนะคะตรงนี้เนาะ ได้คือทุกคนทำงานเราก็อยากมีความสบายใจแล้วได้ทำในสิ่งที่รักนะคะมันก็จะโอเคเนี่ย The Lover ขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้บูมนะคะการเงินการทองเข้ามาได้เงินก้อนด้วยนะ The Star เนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะอาชีพในสายงานและเกี่ยวกับแสงสีเสียงดารานักร้องยูทูบเบอร์หรือที่คุณ present อะไรที่โดดเด่นนะคะหมอว่าเลยเนี่ยโดดเด่นนะคะ งานอาจจะเป็นงาน job ด้วยนะคะ9เหรียญเนี่ย นะไม่ใช่งานประจำ8เหรียญขึ้นมาโอ้หมอพูดเลยมีทั้งงานประจำบางคนอาจจะอยากเก็บเงินเพิ่มขึ้นมองดูนะคะว่าเรา มีความสามารถพิเศษอะไร คุณมีฝีมืออยู่แล้วล่ะค่ะ คุณอาจจะถูกไปจ้างงานอีเวนต์เพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะ มีงานประจำงานเสริมนะคะ โอ้ย10เหรียญ9เหรียญ8เหรียญ10เหรียญ ไหนถือถ้วย The Sun ขึ้นมาประกบ มีชื่อเสียงนะคะ ประสบความสำเร็จบางคนอาจจะมีรถ บางคนอยากมีบ้าน มีที่มีทางหรือรอขาย หมอว่าคุณจะได้ขายได้ นะคะ ตรงนี้นะ หมออยากให้คุณไปไหว้องค์พระปฏิมาพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่คุณชอบ แล้วก็ไปไหว้พระพิฆเนศขึ้นมา ด้วยกับพระแม่ลักษมีนะคะ ตรงนี้นะ8ไม้เท้าคำพูดทำให้มีเสน่ห์คำพูดเป็นเงินเป็นทอง นะคะ คุณวางแผนรออะไรอยู่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีเรื่องวุ่นวายบ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานแต่คุณจะนะคะ คุณจะเคลียร์ได้ ระวังนะคะ ช่วงที่เราโดดเด่นมักจะมีคนอิจฉา นะคะลูกน้องบริวารขัดแข้งขัดขาแต่เขาจะแพ้ภัยตัวเองด้วยความดีของคุณ ด้วยความที่คุณทำงานเป็นคนที่มีมาตรฐานดีนะคะ judgment นะคะตรงนี้นะจะหลุดไปแล้วไพ่พระขึ้นมานะคะ ชนะศัตรูหมู่มารนะคะ อย่าลืมนะ คะ มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนอาจจะเป็นคุณเปลี่ยนตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนั้น หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต้องมานะคะ ตรงนี้หรือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวเราหมอพูดเลยว่าคุณจะสวยขึ้น บางคนคิดอยากจะไปทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับร่างกายตัวเอง คุณจะสวยขึ้นแต่หมอแนะนำว่าต้องไปเช็คสุขภาพหมอก่อนนะคะ นะคะจะติกรอเซ็นสัญญาประสบความสำเร็จ เนี่ยให้พระขึ้นมาอีกละ มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มารนะคะ บุญเกื้อหนุนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายนะคะทำนิ่งๆไป เราเป็นคนเก่งอยู่แล้วละค่ะ ไพ่ออกมาในโทนค่อนข้างดีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องกังวลเรากังวลไปเองนะ9ดาบเนี่ย หมอมินขอแนะนำสุดท้ายนะคะให้แนะนำอะไรบ้าง ขอดูสุขภาพนิดนึง ถ้าสุขภาพหมอพูดเลยว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกกังวลหรือเครียดนอนไม่หลับบางอย่าง ภูมิแพ้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็ สายตาที่เบลอ นะคะ Temperance นะคะ ตรงนี้นะ7ดาบก็คือนะคะ อันนี้อาจจะมีคนคอยแกล้งหรืออิจฉานะคะ ตรงนี้นะ The Tower หมอมิน The Tower ก็คือระวังนะคะ The Tower เนี่ยอาจจะเป็น อะไรที่มันเกิดกระทันหันนะคะ ตรงนี้นะ หรือเครื่องมือสื่อสารพังนะคะ ระวังนะคะ หรืออย่าเพิ่งซื้อของนะคะ ซื้อของชิ้นใหญ่ๆเดือน2เดือนนี้นะคะ อาจจะมีของที่มีตำหนินะคะ The Tower ที่เป็นดาวอังคารนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะบางคนอาจจะ ออกงานตกงานกระทันหัน แต่หมอพูดเลยว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นหมอไม่ได้บอกให้เชื่อโชค ให้เชื่อโชคชะตาไม่ใช่เรานี่แหละเป็นคนกำหนดค่ะเมถุน แต่บางโอกาสบางจังหวะ นะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องจบหรือนะคะ จะต้องได้ออกหรือโยกย้ายที่คุณออก หมอว่ามันอาจจะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆและประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม สถานที่ทำงานอบอุ่นกว่าเดิม หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้มันดีกว่าเดิมนะคะ อะไรที่มันอึดอัดอยู่มันอาจจะโอ้โล่งสักที นะคะ รู้อย่างนี้น่าจะไปนานและอะไรอย่างเงี้ย สองถ้วยมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ อ่ะนะคะ ตรงนี้ หมอมินขอแนะนำสุดท้ายดีกว่า ขอแนะนำสุดท้าย10เหรียญ8เหรียญโอ้นะคะ The Emperor นะคะ การเงินการทองมั่นคงมากๆนะคะ ตรงนี้นะ ความรักอาจจะเจอคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรา นะคะ หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ นานานะคะ ประสบความสำเร็จเนาะได้เริ่มต้นใหม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นะคะ ตรงนี้วิวมาละโชคชะตา ความรักนะคะ หมอพูดเลยว่ามีโอกาส ได้พบเจอคนที่ใช่นะคะ โชคชะตาได้ทำให้ได้มาเจอกัน แล้วบางอย่างก็หมุนคนเดิมๆที่คุณอาจจะเคยดิวแล้วหายไป หรือเพราะอะไรก็ตามได้วนกลับมาเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อคุณ เขาจะมีคนทำเพื่อคุณมากขึ้น ส่วนเงินหมอพูดเลยนะคะ เข้ามาหลายช่องทางมากๆเลยมีเงินก้อนเข้ามาด้วย รออะไรอยู่ประสบความสำเร็จ ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวเมถุน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ